ค่ะทำอาหารด้วยค่ะ มีค่ะ ค่ะเลยทำให้น้องๆนะคะ ค่ะ ค่ะ น้องก็ดีใจนะคะท่านนายกมีโครงการดีๆแบบนี้
สักนิดนึงไหมคะ
น้องเขาอยากขอบคุณท่านนายกนะคะที่มีโครงการดีๆน้องเขาตื่นเต้นนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะท่านนายก ค่ะ
อันนี้เป็นทำไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ สักนิดนึงพูดพูดเข้าไมค์หน่อย
ก็ไม่นานค่ะ ค่ะใช้เวลาว่างค่ะ อันนี้มันไม่ใช่รายได้หลักค่ะ คือที่พวกหนูไปอบรมมาค่ะ แล้วก็คือสามารถที่จะต่อยอดจาก คือเวลาว่างเราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม้ไม้ละห้าสิบบาทค่ะ ซื้อค่ะ ได้ค่ะ
คอนเทนต์เขาคือแต่ก่อนเล่นยาตอนนี้เล่นไข่
เออ
คอนเทนต์เขา
เอาจริงจริงจริงเขาเขาเขาพูดอะไรกันแหละ เลิกเล่นยามาเล่นไข่ดีกว่า
ครับซึ่งตอนนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลัง เข้าเยี่ยมนะครับบูธต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นบูธของในส่วนของ การอบรมอาชีพที่ทำให้กับผู้ที่บำบัดที่ผ่านการบำบัดเสร็จแล้วนะครับ ได้มีอาชีพได้มีความรู้ได้มีวิชาความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะได้นำไปประกอบอาชีพต่อได้ในอนาคตนะครับ เป็นการส่งต่อทั้งระบบให้ครบถ้วนนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่สแกนสแกนมาแล้วก็เอาเข้าสู่ระบบในการบำบัด
ครับ
พอบำบัดเสร็จปั๊บก่อนที่จะส่งคืนสู่สังคม เราก็ต้อง ให้อาชีพเขาให้ความรู้เขาเพื่อที่เขาจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนในสังคมนั่นเองนะครับ
ครับก็ยกตัวอย่างอาชีพที่ท่านนายกไปแวะดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็โอ้โหหลากหลายนะน้องเซม
ครับ
คุณผู้ชมครับมีทั้งกลุ่มทำปุ๋ยหมักที่ตำบลเมืองหงส์ตำบลน้ำใสนะครับมีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันโอ้หลากหลายอาชีพเลยนี่ครับมีอาชีพทำน้ำยาล้างจานนี่ก็สานเปลทำไข่เค็มตอนกิ่งมะนาวทำไม้กวาดทำส้มวัวด้วยนะครับนี่ก็แต่ละคนก็เอาผลผลิตของตัวเองเนี่ยเอามาโชว์ให้ท่านนายกดูนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ นอกจากจุดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้นเองครับเพราะว่าอย่างของณจุดนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบสองตำบล
อืมโอ้ ครับ อ๋อ
ของอำเภอจตุรพักตร์พิมานนะครับ
ที่ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดชาวอำเภอจตุรพักษ์ยินดีเหลือเกินครับมากับความชุ่มฉ่ำขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวนะครับแพทองธารชินวัตรนะครับด้วยความยินดีครับท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับเอาละครับ
ครับ
มากับความชุ่มฉ่ำนะครับมาพร้อมท่าน รองนายกท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้ติดตามมากมายครับ เชิญช่างภาพครับ และโอกาสบัดนี้เรียนเชิญนายอำเภอจตุรพักษ์พิมาน ร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณีอินทรมณี ได้กล่าวรายงานผลการดำเนินการเพื่อติดตามเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรต่อไปเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ
กราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรและคณะรัฐมนตรีดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงอรุณีอินทรมณีนายอำเภอจตุรพักษ์พิมานขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานในโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลในพื้นที่ของอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดดังนี้ค่ะตามที่รัฐบาลได้ มีนโยบายกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นเป็น นโยบายสำคัญโดยมีแผนในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาเร่งด่วนในระยะสามเดือนซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ยึดตามแนวแบบรูปแบบแนวทางของทางอำเภอจตุของอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะซึ่งทางอำเภอจตุรพักษ์พิมานเองได้ดำเนินการสร้างความเข้าใจและการตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดตามแนวทางของรัฐบาล ซึ่งตั้งแต่การสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ การคัดกรอง ค้นหาผู้เสพ ผู้ใช้ยาและสารเสพติด ซึ่งกลุ่มผู้ที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะ มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง หกสิบห้า ปี จำนวนในพื้นที่ของเราเนี่ย สามหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คนค่ะ เมื่อได้ผ่านของการคัดกรอง ลงพื้นที่ทุกหมู่บ้านของเรานะคะ โดยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบได้ครบร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สามารถคัดกรองผู้ผ่านการ ผู้มีใช้สารเสพติดตรวจผลผลการตรวจปัสสาวะเป็นบวก ได้จำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยสี่สิบห้า คน ซึ่งบุคคลทั้งสี่ทั้งสิ้นนั้นจะได้ถูกนำไปเข้าสู่ในการกระบวนการบำบัดรักษาหรือ ซี บี ที เอ็กซ์ นะคะ แล้วทุกคนก็ได้เข้าสู่การบำบัดรักษาโดยทั่วถ้วนทุกท่านค่ะ เมื่อทุกคนที่ได้ผ่านการบำบัดรักษาจะได้ฟื้นฟูสุขภาพทั้งทางกายและใจ แล้วก็ได้รับรู้โทษของทางยาเสพติดด้วยค่ะ รวมทั้งได้รับการฝึกฝนอาชีพที่ตนถนัดและสามารถนำความรู้ดังกล่าวไปประกอบอาชีพได้เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง ลดรายจ่ายของตนเองนะคะ นอกจากนี้จะถือว่าโครงการดังกล่าวนั้นมีประสบความสำเร็จสมดังเจตนาของทุกภาคส่วนของอำเภอจตุรพักตรพิมานที่เราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคมค่ะ จากการร่วมแรงร่วมใจของภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ในการดำเนินการดังกล่าวเราดำเนินการอย่างจริงจัง ส่งผลทำให้อำเภอจตุรพักตรพิมาน สามารถสร้างชุมชนที่มีความเข้มแข็งปลอดภัยจากยาเสพติด ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหายาเสพติด ต่อจากนี้ อำเภอจตุรพักตรพิมานนะคะ จะติดตาม ดูแลไม่ให้มีผู้ค้าผู้เสพยาเสพติด โดยใช้กระบวนการชุมชนบำบัด เป็นการสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ และในวันนี้ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอจตุรพักตรพิมานได้นำผู้แทนผู้ที่ผ่านการบำบัดส่วนหนึ่งค่ะ มาต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีด้วย สุดท้ายดิฉันในนามตัวแทนของประชาชนชาวอำเภอจตุรพักตรพิมาน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะค่ะ ที่กรุณา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ขอโทษทีวันนี้มาแหบหน่อย พอดีหลอดลมอักเสบ วันนี้นะคะมากันคณะใหญ่มากนะคะ เพื่อตั้งใจจะมาให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจเนี่ยแน่นอนว่าให้กำลังใจทั้งทั้งที่ผู้เสพแล้วก็สามารถคืนกลับสู่สังคมได้แบบที่ไม่มียาเสพติดนะคะ แต่ดิฉันขอมาให้กำลังใจทุกๆคนด้วยเช่นกัน เพราะว่า ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาตินะคะซึ่งทางรัฐบาลเองก็ยกไว้ให้เป็นวาระแห่งชาติด้วยนะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงห่วงใยประชาชนในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะแล้วก็เป็นวาระแห่งชาติแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็รู้อยู่แล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่สามารถบำบัดหรือรักษาได้เพียงคนคนเดียวหรือกลุ่มเล็กๆเพียงกลุ่มเดียวนะคะต้องช่วยกันทั้งหมดตั้งแต่สถาบันครอบครัวมาถึงสถาบันของที่ทำงาน แล้วก็ของทั้งจังหวัดรวมไปถึงประเทศ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะและแน่นอนว่าทุกคนที่หันหน้าเข้าหายาเสพติดต้องการกำลังใจ เวลาที่ใจอ่อนแอเนี่ยมันก็จะหันไปพึ่งอะไรที่อาจจะไม่ถูกต้องอาจจะผิดพลาดไปอย่างเช่นยาเสพติดเป็นต้นแต่การที่จะช่วยให้เขากลับมาได้ต้องต้องอาศัยกำลังใจอย่างมหาศาลนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านตรงนี้ด้วยว่าทุกคนมีส่วนในการช่วยให้ผู้บำบัดหายเร็วขึ้นต้อนรับเขากลับสู่สังคมให้โอกาสเขาเมื่อก้าวผิดพลาดไปได้เริ่มใหม่ได้ทำใหม่ได้อันนี้คือกำลังใจคือโอกาสที่สำคัญนะคะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะวันนี้เองค่ะรัฐบาลมาเพื่อดูว่า ร้อยเอ็ดทำไปถึงไหนแล้วมีอะไรที่เราจะ support เพิ่มเติมได้รัฐบาลก็พร้อมเต็มที่นะคะและแน่นอนว่ารัฐบาลก็ขอยืนยันค่ะว่าจะทำให้ประเทศของเรานะคะมียาเสพติดน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มแข็งเด็ดขาดแล้วก็ต่อเนื่องนะคะก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยทั้งผู้เสพเองทั้งคนทำงานเองนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญให้ทุกคนช่วยกันให้เต็มที่มีอะไรค่ะหรือยังไงรัฐบาลจะช่วยเหลือแล้วก็จะทำนโยบายนี้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะขอให้ทุกท่านตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ค่ะดีใจที่ได้มาในวันนี้นะคะแล้วหวังว่าจะได้พบกันอีกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่าน นายกครับจะขอโอกาสสำคัญตรงนี้บันทึกภาพ ได้นะครับชุดแรกครับ ครับผม ชุดแรกจะเป็นส่วนราชการในจังหวัด ข้างบนเลยครับ เอาโพเดียมออกเลยข้างบน ครับผมข้างบนเลยข้างบนเลยนะครับ ครับผม ส่วนส่วนราชการจากจังหวัดครับท่านที่ที่ ส่วนราชการจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับส่วนที่เราได้นัดหมายกันไว้ เราจะ อยู่ด้านล่างไหมครับข้างบนเต็มแล้วด้านล่างครับด้านล่างครับครับครับด้านล่างครับส่วนราชการจากจังหวัดด้านล่างขอขอเป็นด้านล่างทั้งหมดเลยครับ ครับส่วนราชการจังหวัดนะครับขอเป็นด้านล่างขอขอท่านที่เคารพจะอยู่บน ครับครับ เพื่อ ครับครับ เชิญครับส่วนราชการนะครับขยับเลยครับขอบคุณมากครับ ด้านบนด้วยก็ได้นะครับ ชุดที่สองก็ให้เตรียมเลยนะครับ ได้รับความกรุณาท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีและคณะนะครับให้เกียรติบันทึกภาพขอเป็นสักเป็นสามชุดนะท่านครับ เดี๋ยวสักครู่ท่านนายกก็จะลงไปด้านล่างอยู่นะครับรอสักครู่ครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับท่านนายกมาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะครับ เย็นสบายอากาศเย็นสบายนะครับ ครับชุดต่อไปครับชุดที่สองครับ ท่านจิรายุบอกชุดที่สองได้เลยครับขอบคุณมากครับชุดที่สองครับ ด้านล่างนะครับชุดที่สองครับ ขอบคุณครับท่านจิรายุหงทรัพย์นะครับได้เจอตัวเป็นๆแล้วครับวันนี้ เชิญครับท่านท่านท่านกำนันในชุดนี้เลยนะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับ ครับ ท่านกำนัน อีกชุดหนึ่งเป็นอีกชุดหนึ่งครับเป็นสามชุดนะครับอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวรอครับอีกชุดหนึ่งครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านที่เคารพครับวันนี้เรามีรัฐมนตรี สุภาพสตรีของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยสุดครับท่านท่านรัฐมนตรีน้ำนะครับมาด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับท่านจิราพรนะครับสินธุไพรขอบคุณอย่างยิ่งครับสวยมากครับสวยมากครับพร้อมทั้งท่านสสชยาภาสินธุไพรด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็มาด้วยครับปรบมือด้วยนะครับ ชุดต่อไปครับครับครับทีมงานท้องถิ่นครับมาเลยครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับขออภัยนะครับท่าน รัฐมนตรีมีภารกิจด้วยนะครับก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับเอาละครับ ขอบคุณครับที่ได้กรุณาให้บันทึกภาพนะครับ
ครับพี่รอ อ่ะโอเคครับไม่เป็นไรครับได้ท่านค่อยๆเดินครับโอเคมองกล้องด้านหน้านี้นะครับยิ้มหวานครับอ่า ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยกันรณรงค์เรื่องของยาเสพติดนะครับ ขอบพระคุณท่านนายกครับกราบขอบพระคุณครับเอาพี่ส่งไมค์ให้ผมเป็นพิธีกรเฉยเลย
ท่านจิรายุหงทรัพย์ครับขอบคุณครับ บุคคลคุณภาพอีกท่านหนึ่งในรัฐบาลชุดนี้นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับเอาละครับต่อไปท่าน นายกรัฐมนตรีและคณะก็จะเดินได้กรุณานะครับมาพบปะกับท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างใกล้ชิดนะครับ
พี่น้องอสมครับพอดีท่านจะเดินไปตรงด้านนี้นะครับตรงกลางยังไงรบกวนท่านไปตรงท้ายเลยครับไปพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ พอดีท่านจะเดินตรงกลางเพราะว่าตรงซ้ายเนี่ยเดินเข้าไปลำบาก
และในตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่พี่น้องประชาชนหลายท่านรอคอยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่มาเตรียมรอต้อนรับท่านนายกตั้งแต่เมื่อวานแล้วจนถึงวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
หลายคนก็ อยากจะเจอท่านนายกใกล้ๆแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ท่านจะมีอาการไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ แต่ก็ยัง
ใช่ครับ
นี่แหละครับเดินทางมาเพื่อที่จะมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นจังหวัดพื้นที่ต้นแบบนะครับ
ใช่ครับเป็นพื้นที่ต้นแบบอีกหนึ่งพื้นที่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็เป็นส่วนของจุดเริ่มต้นหนึ่งในสองจังหวัด
ครับ
ที่จะมีน่านโมเดล
อ่า
แล้วก็มีร้อยเอ็ดโมเดลนะครับที่เป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับที่จะมีการนำร่องแล้วก็จะมีการขยายผลต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
สำหรับในกระบวนการบำบัดผู้ติดยาเสพติดของร้อยเอ็ดโมเดลนะครับขับเคลื่อนสู่จังหวัดสีขาวการสร้างความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่วนกลับมาเกิดขึ้นซ้ำก็คือนี่แหละครับการให้โอกาสและก็ชีวิตใหม่ให้กับผู้ที่เคยเดินหลงทาง
ใช่ครับ คนที่เคยเดินหลงทางไปอย่างเช่น
อืม
ในจุดที่สองเมื่อเช้านี้นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอกว่า
ครับ
ผู้เสพ
ครับ
ไม่ใช่คนไม่ดีแต่เป็นเพียงคนที่พลาดไปแล้วหนึ่งครั้ง
อืม ครับ
แต่ยังสามารถกลับมาได้อยู่ ซึ่งพอมาเข้ากระบวนการในส่วนของ
อืม
อ่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นโมเดลของร้อยเอ็ดโมเดลนี้เสร็จแล้วปั๊บก็จะได้กลับเป็นคนดีเพื่อกลับคืนสู่สังคมกลับไปเป็นคนดีของครอบครัวเช่นเดิมนั่นเองนะครับ
ครับ อ่า ครับ อืมสิ่งที่ท่านนายกย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือการให้กำลังใจ
ใช่ครับ
ซึ่งกันและกันโดยส่วนตัวท่านนายกเองก็บอกว่าพอเวลาเจอปัญหาอะไรต่างๆที่
ครับ
หนักหนาสาหัสเข้ามาท่านนายกเองก็ก็มีคนในครอบครัวให้กำลังใจมีคนที่อยู่ใกล้ชิดคอยให้กำลังใจเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนี้ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนในชุมชนในสังคมนี้จะต้องจะต้องให้โอกาส
ใช่ครับ
ให้กำลังใจและก็ไม่มองว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ดีแต่เป็นคนที่ผิดพลาดเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับแล้วก็นอกจากนี้ครับ ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคนในครอบครัวเนี่ยที่จะเป็นกลไกเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้การดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยผ่านไปได้ประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีมากที่สุดนะครับเพราะว่า
ครับ
คนที่ใกล้ชิดในที่สุดในครอบครัวจะเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด แล้วก็สามารถที่จะมอนิเตอร์สามารถที่จะส่งต่อข้อมูลต่างๆไปยังหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้เข้ามาดำเนินการต่างๆได้นั่นเอง
ครับ เห็นว่าน้องเซมและทีมงานเนี่ยได้ลงพื้นที่มาแล้วก็ไปคุยกับคุณพี่สมหวังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณพี่สมหวังนี่นี่เป็นตัวอย่างของการประสบความสำเร็จในการที่เข้าสู่ในระบบของกระบวนการบำบัดรักษาและก็มีอาชีพมีรายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอย่างคุณสมหวังที่ได้พบเจอเมื่อวานนี้ครับ คุณสมหวังนี่ก็คือเป็นหนึ่งคนที่เคยหลงพลาด ไปใช้ยาเสพติดตามคำชักชวนของเพื่อน
ครับ
แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เขาตัดสินใจที่จะกลับมา
อื
กลับออกมาจากจุดนั้น
ครับ
แล้วหลังจากที่กลับออกมาแล้วปั๊บสิ่งหนึ่งที่เขาต้องขอขอบคุณมากๆกับทางรัฐบาลนั่นก็คือการให้โอกาส ให้อาชีพใหม่กับเขา
อืม
เพราะว่าได้มีการเหมือนกับว่าเป็นทุนในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นโครงการที่
ครับ
มอบควายมอบวัวมอบควายมอบวัวมอบกระบือ
โอ้
มาให้ไปเลี้ยง
ครับ
และนอกจากนี้ยังมีการอบรมการทำเห็ดฟาง
โอ้นี่เห็ดฟางนี้สร้างสร้างรายได้ให้ต่อเดือนมากเลยนะครับเห็นว่ากว่า
ใช่ครับ
ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับกว่า ห้าพัน บาทเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของกล้าไม้
ครับ อืม
ที่เป็นไม้ยืนต้นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับต่างๆที่เขามาปลูกในพื้นที่ที่เขามีนั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งส่วนนี้ก็ช่วยสร้างผลกำไรให้เขาได้ให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืนในสังคมด้วยครับ
ซึ่งการลงพื้นที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็คณะรัฐมนตรีในหลายๆท่านนะครับก็ถือว่าเป็นการลงมา ดูแลในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติในเวลานี้และก็ท่านนายกได้ประกาศในพื้นที่ของวัดบ้านเขาทุ่งไปเรียบร้อยแล้วว่าต่อจากนี้ไปก็จะมีสิบจังหวัด
ใช่ครับ ครับ
ที่จะเป็นสิบจังหวัดนำร่องต่อจากร้อยเอ็ดโมเดลเนี่ยนะครับ
ครับ
ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดต่อไปครับมีจังหวัดไหนบ้างครับน้องเซนครับ
จังหวัดอ่าเราจะเริ่มที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
ถัดมาที่ภาคกลางภาคกลางจะเป็นจังหวัดอุทัยธานี
อืม
ปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ครับ และในส่วนของจังหวัดในภาคอีสานนะครับในภาคอีสานตอนบนก็จะมีจังหวัดสกลนคร
ครับ
และจังหวัดนครพนมครับ
อืม
ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกครับที่จะเป็นจังหวัดระยอง
ครับ
แล้วก็มูฟลงไปที่ภาคใต้ครับก็จะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังและจังหวัดนราธิวาสครับ
ซึ่งท่านนายกก็ได้ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะนำไปสู่เป้าหมายของยาเสพติดที่ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ก็มีข้อสั่งการสำคัญสำคัญอยู่นะครับก็คือให้ทางหน่วยงานปปสซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยนะครับจะทำแดชบอร์ดก็คือแดชบอร์ดนี่คือจะเป็นฐานข้อมูลกลางนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นรับทราบข้อมูลทั้งหมดนะร่วมกันและก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเป็นปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ยาเสพติดเรื่องของแผนการดำเนินการของแต่ละจังหวัดการรายงานผลการดำเนินการการประเมินผลนะครับก็ขอให้ทุกหน่วยนั้นมีการเชื่อมโยงข้อมูลถึงกันด้วยนะครับ
ครับ ครับและนอกจากนี้นะครับในเรื่องของการปราบปรามนะครับก็ขอให้ตัดวงจรค้าขายยาเสพติดเพิ่มประสิทธิภาพการยึดการอายัดทรัพย์อย่างเด็ดขาดมีบทลงโทษที่จริงจังชัดเจนและเมื่อดูแลประชาชนแล้วครับต้องดูแลข้าราชการและคนทำงานด้วยเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีของพี่น้องประชาชนครับว่าคนทำงานไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเด็ดขาดซึ่งก็จะได้ดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงครับและประชาชนเองก็จะไว้ใจในหน่วยงานของคนที่จะเข้าไปดูแลเข้าไปปราบปรามเข้าไปบำบัด ซึ่งต้องเป็นตัวอย่างให้ได้ก่อนให้ทุกคนนั้นทำตามได้ครับ
อืมแล้วก็ด้านการบำบัดรักษานะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลยทีเดียวท่านก็ขอให้ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขตำรวจทหารนั้นได้ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการก็ให้เร่งพิจารณาในการเพิ่มสถานพยาบาลนะครับเช่นการเปิดศูนย์บำบัดผู้ป่วยยาเสพติดในเรื่องการตัดวงจรของยาเสพติดให้เป็นกระบวนการที่มีความยั่งยืนมากที่สุดแต่ก็ย้ำนะครับว่าอยากจะให้จำไว้เสมอว่าการดูแลคนที่เสพยาก็คือการรักษาคนที่ป่วยคนที่ไม่สบายขอให้ทุกคนใจดีและมีเมตตากับผู้ที่เข้ามารับการบำบัดรักษากำลังใจเท่านั้นครับที่จะทำให้คนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเดินออกไปอย่างสง่างามด้วยใจที่เข้มแข็งที่สำคัญก็เรื่องการฝึกอาชีพตอนนี้รัฐบาลกำลังวางแผนเพิ่มเติมนะครับให้เป็นระบบมากขึ้นเพื่อที่จะให้มีอาชีพอย่างจริงจังเพื่อเป็นฐานของการประกอบอาชีพจะได้กลับมาช่วยครอบครัวต่อไปครับ
ครับทางนี้นะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ยังเน้นย้ำด้วยอีกว่ารัฐบาลจะจริงจังกับเรื่องปัญหายาเสพติดและรอวันที่ยาเสพติดจะหมดไปจากประเทศซึ่งก็ขอเริ่มในตอนนี้นี่คือสิบจังหวัดนำร่องก่อนนะครับซึ่งสิบจังหวัดนำร่องนี้ก็จะพยายามให้ยาเสพติดนั้นลดลงเหลืออย่างน้อยเก้าสิบอ่าลดลงอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากเลยนะครับ
ครับ
และก็ท่านนายกรัฐมนตรียังบอกว่าอยากให้ประเทศของเรานั้นเป็นประเทศสีขาวในทุกพื้นที่ไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้นแล้วก็ต้องขอบคุณจังหวัดร้อยเอ็ดที่เริ่มต้นอย่างสวยงามและคิดว่าเมื่อจังหวัดอื่นๆมองเห็นจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เชื่อว่าจังหวัดอื่นๆก็จะทำได้อย่างเช่นกันครับเพื่อที่จะให้เป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดและก็ครบทุกกระบวนการจริงๆนะครับเริ่มตั้งแต่การคัดกรองการเอ็กซเรย์การรีเอ็กซเรย์คนที่ติดยาเสพติดซึ่งท่านนายกก็มองว่าเป็นเพียงแค่ผู้ป่วยนะครับที่จะเข้าสู่ระบบในการบำบัดรักษาพอบำบัดรักษาเสร็จแล้วเรียบร้อยไม่กลับเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่กลับเข้ามาอยู่ในกระบวนการของยาเสพติดอีกก็สามารถที่จะมีการต่อยอดโดยการฝึกอาชีพสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตและก็ที่สำคัญคือถ้าเขามีรายได้มีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็จะไม่หวนกลับคืนไปสู่วงจรของยาเสพติดซ้ำอีกนั่นเองนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลย
ใช่ครับ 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 ใช่ ใช่ครับนับว่าเป็นกระบวนกระบวนการที่เรียกได้ว่าแก้ปัญหาอย่างครบจบในตัวครบวงจรเลยทีเดียวครับสำหรับโมเดลนี้นะครับโมเดลร้อยเอ็ดโมเดลที่กำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้นะครับ
อืม ครับ นี่เป็นก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยสำคัญพี่ๆอสมนะครับที่
ครับ
ก็อยู่ในพื้นที่ตอนนี้ก็ถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีนี่แบบใกล้ชิดเลยนะครับพร้อมด้วยท่านมณพรเจริญศรีนะครับท่านสสในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีน้ำนะครับก็คุ้นเคยกันดีกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเนาะนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ แมนครับแล้วก็หลายๆท่านอาจจะ คงจะจำกันได้นะครับว่า
ครับ
รัฐมนตรีน้ำนั้นก็คือ
อืม
บ้านของท่านจะอยู่ที่อำเภอพนมไพร
ใช่ ครับ
ที่นั่นก็เรียกได้ว่ามีงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่หนึ่งงาน้นะก็คือ
โอ งานบุญบั้งไฟใช่ไหมครับ
งานบุญบั้งไฟครับที่จัดยิ่งใหญ่ทุกปีซึ่งคาดว่า
ครับ
อย่างปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีของเราท่านนายกแพทองธารของเราก็เดินทางไปที่งานด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ
ไปที่งานนี้ด้วยครับซึ่งก็
ครับ ยกระดับการจัดงานให้เป็นระดับโลกไปแล้วนี่ครับตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือมีเป้าหมายที่ว่าปีหน้าจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ
ซึ่งจากสายตาของผมเองที่ผมได้ไปในพื้นที่
อ่า เป็นยังไงบ้างครับน้องเซม
เรียกได้ว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นแทนคนในพื้นที่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่า เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ น่าสนใจมากคือเรื่องราวของบุญบั้งไฟ
อ๋อ
เอาเป็นว่า ผมจะแย้มให้นิดนึงแล้วว่าบุญบั้งไฟเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องของการ บนบานศาลกล่าวแต่มันเป็นความเชื่อ
อืม ครับ
เป็นคล้ายๆกับว่าเป็น อัตลักษณ์อย่างหนึ่งที่ เป็นส่วนหนึ่งของชาวพนมไพรไปแล้วที่ทุกปีจะกำหนดวันชัดเจนว่าวันนี้เท่านั้น
ครับ
วันนี้เท่านั้นวันเดียวเท่านั้น
อืม
ถ้าสมมติว่าปีถัดๆไป ทุกคนที่อำเภอพนมไพรจะเปิดปฏิทินเพื่อที่จะกางดูว่า
ครับ
วันนี้คือวันไหน แล้วเขาจะล็อกเป้าไว้แล้วเขาจะลางานเพื่อกลับบ้านเพื่อทำกิจกรรมต่างๆทันทีครับ
ครับ ครับก็แทนที่จะปกติก็จะกลับช่วงสงกรานต์บ้างช่วงปีใหม่บ้างแต่ว่าบุญบั้งไฟเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่คนที่อยู่ไกลบ้านออกไปทำงานก็จำเป็นจะต้องกลับมาเพื่อที่จะมาร่วมโฮมกันนะตุ้มโฮมกันตุ้มโฮมกันภาษาอีสานบ้านเฮานะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ แมนครับ
มาตุ่มโฮมกันเพื่อที่จะมาร่วมเฮ็ดแบบงานประเพณีบุญบั้งไฟอันนี้มีนี่อันนี้ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
มีอ่า ใช่ครับ
วันนี้หวยออกไหมนี่
อ่าครับ <laughs> ยังยังไม่ได้เช็คดู
ออกออกไปหรือยังยังไม่ได้ดูเลยนะครับนี่ทะเบียนรถของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังจะเดินทางออกจากพื้นที่นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับ
ภารกิจต่อ นะครับ วันนี้ก็ครบ จบกระบวนการบอกได้เลยนะครับว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นถือว่าเป็นโมเดลที่มีความสำคัญและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการ
จบกระบวนการ ใช่ครับ
ป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ